ไม่มาหรอก
เนี่ยถ้ากินให้มันเห็น
เพราะเราขายแล้วไม่มา
เอาตะเกียบมาดิ
เพราะเราปิดร้านไปเล่นไพ่แป๊บมาเลย
อืม
โอ้โหไฟไม่ได้กินเลย
เปิด
เนี่ย
นี่ครับ
รอตั้งนานไง
เปิดรอมึง
เดี๋ยวปังงิ้วฮะรีบมากินครับแม่ค้าจะไปเล่นไพ่แล้ว
ไหนอย่าไปพูดอย่างนั้น ตำรวจมากันใหญ่อีก
วันนี้มารีวิวที่ร้านเลยครับ
แม่บอกว่าปิดเอาไปนี่ยกไป น้องก็แม่ไปเด็ดใบโหระพาแล้วลูก
อ่าเดี๋ยวผมปรุงก่อน
เออ
นี่มีถั่วด้วยวันนี้
หนีอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่
โหระพาอยู่ตรงนั้นเด็ดเอา
ตอนนี้เขาพัฒนาแล้วครับมีพัดลมแล้วนะ
ให้จะกินมานะ
อืมใครจะกินมานะครับ แต่ก่อนก็มีครับแต่พัดลมไม่ค่อยเย็น แต่ต้องระวังคอหน่อยนะเพราะมันจะร่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วงร่วงให้กินฟรี ร่วงให้กินฟรีน้องก้อนอย่าหาพูดอย่าหาพูด
อ่า
ร่วงให้กินฟรีด้วย
แม่ค้าบอกร่วงให้กินฟรีฮะ
ร่วงให้กินฟรีถ้าเขาลมร่วงใส่คอ
โอ้โห
หาไปหาหมออีก
มันจะคุ้มไหมเนี่ย
ผม ซื้อกระดาษเลย ซื้อกระดาษไหม
โอ้โหพริกเผา นี่ครับ อย่าใส่เยอะฮะเผ็ดแน่
เด็ดเด็ด ไม่ได้ น้ำเด็ดเอานะยอดเอานะน่ะยอด
ครับ
บุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ผัก
เออผักกันเจ๊ ไอ้ตัวไอ้ตัว
ช้อนที่ อือหือ อร่อยเหมือนเดิม ปรุงนิดหน่อย <coughs> ไปแล้วครับแม่ค้าหนีไปแล้ว ชิมครับเส้นเล็ก สั่งครับเส้นเล็กอะไรก็ได้รวมมาเลย สุดยอด อร่อยเหมือนเดิมเดี๋ยวขอแรงๆอีกนิดนึง ลองกินเผ็ดๆครับ สุดยอด
ไม่เอา
ไม่
เคี้ยวไม่ได้
ชื่นใจ โอ้ย กล้องโยก อืม สุดยอด อืม นี่ ไอชู
แม่นอนอ่ะ ไม่มาแล้ว อ่ะดูแม่ไง
คึมไหมวันเนี้ย
ลงไปที่เลยลงลงลง
อืม กากหมูครับนี่
ไม่เมื่อไปไม่คุ้มไม่ได้เดินมันไม่มีหลายร้านไง เออ อยากให้ไป
อืม
เดินไม่ไหว
ขอน้ำหน่อย
ประชุมนักเรียนน่ะเหรอ คนเขาประชุมกลับเขา ประชุมเสร็จเขาก็กลับกัน
ก็ ครูก็ยังไม่ซื้อข้าวไง
อืม
แค่ก็ ยาย ยายเดินไม่ไหว
เดือนนี้แหละเดี๋ยวเขาก็ย้ายลงมาข้างล่างแล้ว
อืม
โรงอาหารข้างล่าง แถวข้างหลังอาคารทรงไทยมั้ง
โอ้เนี่ย
ติดโรงเรียนเล็กอ่ะ
สุดยอด ชื่นใจไปเลย
ทำอาหารนะคะ ซื้อไป
กากหมูครับ
คนประวัติให้ก็ให้หมดแล้ว
ชิ้นยังใหญ่
หวานไปมันต้องเหลือ
ก็ ทำไปขายได้ช่วงเช้าแล้วก็ ก่อนเที่ยงเราก็กะเอาไปทำเพิ่มขึ้นที่นู่นไง เราก็รู้แล้วเด็กมันก็จะขึ้นประมาณนี้ อะไรประมาณนั้น
พอเปลี่ยนช้อนใหม่วะดีจัง
อาจจะมีไหมล่ะ
อืมกินดี
บางคนไม่เอานะมานะเอาช้อนอะไรมาบอกลองชิมก่อน
เพราะว่าไอ้กำมังมันลึกไปแล้วแล้วมันจ้วงมันจับข้างบนได้
เออมันพอดี สั่งไอ้ครูมาสั่งมาให้เขาตอกแจกไว้
<laughs>
ประเทศไทยแล้วก็ไอ้หนึ่งถ้ามันเขา เลยอยากได้
เจ๋วเลยเหมาะ
สั่งมาให้
อืม
สั่งมาโอ้โหโอ้โหสองร้อยแพงพันพัน
ยอด ร้อนแรง
เอาอีกไหม
พอ นี่ชามเดียวอิ่ม
เดี๋ยวก็
คุ้มครับจุกๆเลย
ถ้ากินน้ำเพิ่มไปก็พอดี
อืม อืมอืม โอเคครับสุดยอดแวะมากินกันได้ครับ
แล้วที่ลูกก็ไปโรงเรียนโน่นหรือยังไง